สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องส่องศีรษะหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับอ่าแอป เอ อาร์ ซี แปด นะตัวนี้เป็นค่ายของ Gamee นะครับ อ่าอัปเดตวันที่ สิบสอง นะ แล้วก็เขาอัปเดตใหม่วันที่ ยี่สิบ อีกทีนึง เห็นระบบกระเป๋าอะไรนี่แหละ อ่ะก็เอามาดูก่อน แต่ว่ามันก็ไม่ให้ขุดละ ก็ยังงงแต่ว่ามันมีเคมนะครับ อันนี้ของผมเลยอีกอ่าสี่ชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็มีเกมนะ แล้วก็อะไรอีก แท็ก Daily อืม มันมีให้เล่นเกมนะครับ อ๋อ มาละ ไอ้พวกเกมของค่าย Gamee นะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับเนี่ย ก็มีมาให้เล่น ในส่วนของการถอนเนี่ย ผมยังงงอยู่ว่ามันถอนยังไง อันนี้เราต้องเติมนะ แต่ถ้ารับตรงนี้ใช่ไหม อันนี้กระเป๋าของอะไรเนี่ยผมก็ลืมละ แต่ว่าการถอนยังงงๆอยู่นะ ก็ผมจะสะสมไปเรื่อยก่อนนะครับ เพิ่งได้ สามจี นะ สามจุดแปดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณ ประมาณ ห้าสิบ เซนนะ ก็ยังไม่ถึง ก็ยังไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเกมก่อน มันจะได้อะไรบ้างเนี่ย อันนี้ นะ ถ้าชนะได้ ยี่สิบ เพชร เพชรตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะ เราก็ลองเล่นไปก่อน อ้าว อ่ะ โอเค อ่ะ แล้ว แล้วเล่นยังไงเนี่ย มาเริ่มเล่น อ่ะ โอเค มันต้องเดิมพันด้วยเหรอ อย่าบอกว่าเราเสีย G เราด้วยนะ อ่ะ รับไปก่อน เดี๋ยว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  โอ้โห อ่ะ หัวใจมีสามอัน อือหือ ถ้าตกนี่จบเลยไหมเนี่ย อือหือ ลบ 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 โอ้โห อ้าว ตก อือหือ อ้าว ไม่รอด นี่สามร้อยกว่าคะแนน โอ้โห เสีย G ด้วยนะ ถ้าเล่นต่อเสียได้อีกหนึ่ง G โอ้โห ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยอะ เฮ้ย มันเอา มันเอา G ของเราไปเดิมพันนี่หว่า อ่า เกมนี้อะ มันใช้เพชรนะ ก็ลองเล่นดู โอ้โห มันมีให้เลือกใช้เพชรแล้วก็ใช้ G นะครับ โอ้โห ไม่คุ้มเลย อือหือ โอ้โห เกมไม่ถนัดซะด้วย เอาข้ามไป รอบเมื่อกี้นะ เยอะกว่ารอบนี้อีก อือหือ โอ้โห โดนทุบ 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 อือหือ อ่ะ ได้สี่ร้อยสิบห้านะครับ อ่ะ ชนะมา ได้มาเป็นยี่สิบ อ่ะ ถ้าเล่น เดี๋ยวดู แต่ว่ารอบแรกใช้ G ไป โอ้โห เสียไปหนึ่ง แต่ถ้าชนะคงจะได้เยอะละ ดูละ โอเค อ่ะ ชนไปเรียบร้อย เก็บห่วง จะได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับ โอ้โห อื้อหือ ได้สี่ร้อยห้า น่าจะแพ้นะ อ่ะ รอบนี้ ก็ชนะเฉย อ่ะ เล่นไปก่อน อือหือ อีกละ มันก็มาเร็วเกิน อ้าว นึกว่ารอด ยังไม่รอดด้วย เอา โอ้โห กดนิดเดียวก็ น่าจะแพ้นะ รอบนี้สองร้อยกว่าคะแนนเอง อ่ะ ก็ยังชนะเขาได้แปดสิบ อ่ะ ไปลองเล่นแบบ G นี่ อ่า ใช้ G เล่นนะครับ อันนี้ถ้าเราลง หนึ่ง G จะได้คืนมา อ่า หนึ่งจุดแปด นะ ได้คืนมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าแพ้ก็เสียเต็มๆนะครับ อ่ะ ลองอีกรอบหนึ่ง อือหือ ยังไม่ได้คะแนนเลย อ่ะ ลองห่วงตรงนี้ ค้อน หลบค้อน หลบค้อน อือหือ ถึงชนอีก อ่ะ อย่างน้อยก็ สี่ร้อยละ สี่ร้อย เออ โอเค อือหือ รอบนี้ หกร้อย อ่ะ แพ้ให้มันรู้ไปดิ เก้าร้อยแล้วครับเนี่ย อืม อ่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย แพ้ก็ไม่รู้ไปอ่ะ โดดข้ามไป โหวันนี้วันออกพรรษานะพุแบบ อื้อหือ จุดกระจายครับ พันสี่ร้อยนะ อ่ะเหลืออีกสองหัวใจอ่ะดิ อือหือ โอ้โห อ่ะ อย่างน้อยก็ เฮ้ย เมื่อกี้ พันห้า โอเค ยังได้อยู่ หลบคอน โอ้โห หลบไม่ ไม่ไหว พันเจ็ด ถ้าแพ้เนี่ยก็ โอ้โห ไม่ไหวนะ พันเจ็ดร้อยเนี่ย อ่ะ น่าจะชนะขาดแล้วเนี่ย เอ้า เหยียดเค แพ้ เขาได้เท่าไหร่วะ เราได้พันเจ็ดร้อยห้านะ หรือว่าต้องรอดูสกอร์เขาเนี่ย สกอร์เขาอยู่ไหนวะเนี่ย เขายังไม่จบอีกเหรอ เนี่ย ยังไม่ขึ้นสกอร์เลย อือหือ โอ้ เริ่มงงแล้ว ตัวนี้มันก็จะเก็บเลเวลขึ้นใช่ไหม อ่ะ skill นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ดาวก็จะมาเพิ่มเลเวลนะ ตอนนี้ผมก็ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย อ่ะ โอเค ก็ยังงงอยู่นะครับ สำหรับแอปนี้นะ เนี่ย เล่นไป อันนี้ได้จากการขุดนะครับ มา สามจุดแปดหนึ่ง แล้วก็เล่นเกมไป มันแพ้อะ อ่ะ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ